มาสองแปดเนาะ
อ่า
โค้งสุดท้ายมาเพิ่นว่าตัดคัด
อืม
เพิ่นเฟ้นหาหลักพี่น้อง
โอ
นะก็เพื่อให้มีโชคมีหมานแหละพี่น้องเออนะคะ
้ ก็ตัวเก่า
เป็นตัวเก่า
เนาะ อันนี้ชุดที่เพิ่นปล่อยที่แรกบาดมาโค้งสุดท้ายหลังอันนั้นให้เพิ่นมาย้ำให้มันตรงกันคัก
อืมแม่น แตกตึมคักเลยเนาะ
เพิ่นก็เลยอยากให้มีโชคมีหมันถือว่าฟันเม็ดเดียวพร้อม
ฟันมาแม่นที่ตัวกันตัวร่องที่มาโค้งสุดท้ายเลยก่อนออกเนาะ
เนาะ อ่า อ่าสำหรับลาวขาดปัดครับผม
อืม แล้วก็รัฐบาลไทยนะคะรัฐบาลไทย
รัฐบาลไทยกับเขาคือกันเด้อพี่น้องเด้อ
อ่า โอ้
เนาะ
แต่ว่าเลขอันนี้เพิ่นนี่ก็ติดตลอดเนาะอันนี้เนาะอันนี้เอานี่อันนี้ยังใส่ได้แคปไว้ได้นี่
อ่าใช้ตลอดชีพ
ตลอดชีพเลยนี่มีแปดนี่วะเจ็ดแปดนี่
อ่า อ่าผู้ใดสิจับตัวใดใส่ก็จับใส่ชุดนี้เลย
อืม เอาง่ายๆเป็นเลขติด
ครับผม
เป็นเลขติดอ่าเป็นสูตรของขาดปัดเพิ่น
อืม ครับผม
นะคะนี่
อืม
เห็นไหมพี่น้องรัฐบาลไทย
อ่า
นี่
เห็นว่าจังบ่ติ
อ่าอันนี้เลขเลขทูบนี่นี่นี่
อ่า เลขที่ถูก
ตรงตรงตรงกับคันนี้เลยนี่
อ่า
ตรงกับทะเบียนรถคันนี้แหละ
อ่า ที่เว้ากันเมื่อนั้นเนาะมาเพิ่นว่าเลขทูปมันตรงกัน
อ่า นี่เลขทูบมีหนึ่งมีห้ามีเก้า
ครับผม
นะสวัสดีคุณแม่อืม
สวัสดี
อืม
จ้า
ไม่หยังคือกินคือคักแท้
อ่าเก่งถือคักเนาะแม่เนาะ
เออ ตรงตรงอ๋อ
ได้บ่บัด
เอา
ตรงตรงได้นี่นี่
แปดสองแนวทางเล่าขาดปัด
อ่า
นี่บรรยากาศพี่น้องนะผู้ใดที่ที่รั่ว
เขาอันเขาอันนกคาบเนาะหนึ่ง
นก
เฮ้อ
แปดเจ็ดเนาะอันอยู่ในโทรศัพท์มือมือเลขสิออกกัน
ขับยัง แม่เห็นบ่
เต้
ว่าเขาเห็นยามมื้อเช้าอันบ่อันเห็นเห็นในโทรศัพท์เขาบ่ได้ซื้อเขาบ่มัก
<laughs> โอ้แม่ว่ามักแปดเจ็ด
หนึ่ง หนึ่งแปดเจ็ด
ปาด
หนึ่งแปดเจ็ด
โอ
อันนก้คาบมาให้แม่มันเคยเบิ่งนั่นน่ะ
โอ
เร็วลูกเร็วเร็วคาบให้แม่คาบให้แม่จะได้
้
มันขับอีกไปบ้านนี่
<laughs>
บ่
ท่านมึง
โอ้
มันพูดแล้วเรามันสิเบิ่งมือเลข
มอมอพุติ
เออ บรรยากาศ
อ่า
อ่ามาตามแนวทางกัน
อืม
พี่น้องบรรยากาศพี่น้องคุณเอฟซีเพิ่นกับ
ครับผมเนาะ
มักคือกัน
อ่า
เออเออมากไว้
สำหรับอ่ารัฐบาลไทยเด้อพี่น้องเด้อสำหรับรัฐบาลไทย
อ่า อ่า
เพิ่นให้มากะ
รัฐบาลไทยเหรอ
ปูเพิ่นฝากมาเห็นบ่หนึ่งเก้าเก้าหนึ่ง
นี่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 
อ่าเพิ่นฝากมาเนาะนี่แหละ
เต็มเต็มเลย
อ่ากับเพิ่นให้มาสองหางแค่นั้น
เนาะชุดนี้มีสองหางนะคะโอ้แอดมินเจ็บเขียนไว้ให้อยู่เลขปู่นี่เลขทูบขาดปัดนี่
เนาะ ครับผม อืม อ่าอันเลขทูปอันนี้เป็น
ทูบกระแตกอีหลี
โค้งสุดท้ายของเพิ่น
อ่าตรงกับทะเบียนรถคันนี้แหละพี่น้อง
เนาะ อืม
อืม
เอาเนาะแต่ว่าวันนี้
เอา เออ
มาเบิง
บรรยากาศ
อ่า มานำฮอดหมองพี่น้อง
มานำหอดเนาะหอดแล้วได้เอฟซีเต้าโตจักไปไส
แต่ว่า โทร โทรหากับบ่รับ
บ่มีหลักเพราะมีโทรศัพท์ต้องโทรยาก
อืมบ่รับ
เพิ่นว่า
ติดต่อกับบ่ได้
สิมาก็มาโลดตามสบายเพิ่นเคยสั่งไว้
ก็เลยซูมมาอีกเช่นเคย
มาเลย ส่งมา อ่านะคะ
เอาก็เลยถือโอกาสเอาซื้อ
อ่า
ขนมนมเนยพี่น้อง มาฝากตอนน้องเพิ่นลูกสาวเพิ่นลูกสาวลูกชายเพิ่น
แมน
เนาะ
มายุ่งมายุ่ยพี่น้องเอ้ย
ก็ผู้เพิ่นมีโชคมีหมานก็เอาดีๆพร้อม
นะคะ แมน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 แต่ว่ารอ
เพิ่นได้โชคได้หมานเพิ่นก็คิดฮอดคือเก่า
อ่า
เนาะ
นี่เดี๋ยวสิมี
อ่า
มีเด็กๆหน่อยอยู่ให้เด็กหน่อย
ครับผมเนาะ
อยู่
มาฝากสำหรับแนวทาง
รอ
ก็รอเบิ่งมาสิได้จั่งใดเพิ่นฝากไว้บ่มาเห็นแล้วคือเพิ่นบ่อยู่เลยจักไปไสอีก
อ่าสวัสดีสวัสดีนะสวัสดี
จักเพิ่นไปทางใดเด้อนี่พี่น้อง
สวัสดีมานี่ก่อนไปไหนนะพ่อยังไม่มาให้แต่มาพี่น้องอ่านี่ลูกสาวเพิ่นื
อ มอันนี้ลูกสาวใหญ่เพิ่น
ลูกสาวใหญ่
อ่า ลูกสาวใหญ่
เดี๋ยวแอดมิเจี๊ยบสิเอาขนมฝากได้ด้วยมันเป็นยังได้อยู่แล้ว
อืม
เอฟ ซี เขาบ่มีปัญหาอันนี้อันนี้เบาเอาขนม
อืม อืม
<laughs> อันนี้นะไปนะว่าดีอ่ะ
อันนั้นทั้งนมทั้งนั้นล่ะพี่น้องเนาะ
อ่า นะขอบคุณทุกๆกำลังใจทุกๆนี่แหละพี่น้องติดตามไปน้ำกันมาหอดมาถึงแล้ว
อืม เพิ่น อืม
ย่าไปใช้มือนี่ได้แน่นอน
อืม
นะคะเออหุ่นมันบรรยากาศข้างนอก
อืม โอ้ย
เออมุน <laughs>
อืม พูดพูดดีใจหลายพี่น้องเห็นบ่คุณ
เออ บรรยากาศบรรยากาศ
เนาะ พูดพูด
อ่า
เอาเลยเอาเลยกินเลย
เอาเลยกินเลยกินได้เลยมาดีเอาเลย
แบ่งให้น้องพร้อมอ่านั่นทั้งลูกสาวทั้งลูกชายบ่อยู่เฮียนมื้อจักไปไส
เอาเลยเอาเลย อ่า อ่า อ่าเพิ่น เออมาอยู่มาอยู่พี่น้อง
อ
อ่าเพิ่นมีเพิ่นเป็นแฝดคู่
ืม อ่า
น้องเกดสองเพิ่นมีแฝดเป็นน้องผู้ชายอีกคนหนึ่งู
ผ้ชาย
ค่ะ
กินนมกับแมว
ไอ้นมกับแมว
<laughs>
เอายังไงกันรอน้ำกันพี่น้องมามาถึงแล้วมีแต่เด็กใหม่พี่น้องนี่ใครรอแปดสองมาถึงแล้ว
เออ อืม อืม อืม
นี่พี่น้องเห็นบ่
อืม
มาหอดว่ามาสิอยู่เด้พี่น้อง
บ่อยู่ซ้ำ
เออบ่อยู่มีแต่เด็กเด็กเด็ก
อืม อื
เออนะ
ม เอาพูดพี่น้องกำลังญาติกันอยู่
เอออ่า เออ
พ่อว่าไงว่าดี
เออ
พ่อว่าไงบ้าง
ตอนนั้นอีพ่อบอกว่า
หืม ฮะ
ถ้าถ้ามาหาอีพ่อมาบอกว่าเอออีพ่อสิไปหาตอนเที่ยงเที่ยงสั่นื
อ มไปเฮ็ดงานจิเจ
ไปตัดปามจ้ะไปตัดปามมันแต่หกโมงเจ็ดโมงพุ่นน่ะ
ปาโทเป็นตะพอสวนปาล์มอีกต่างหากพี่น้องเอ้ยโอ้พูดกำลังเอาเอาแบ่งน้องกินน้ำอันลูกสาวลูกชายเพิ่นพี่น้องเนาะเอาพาเบิ่งน้ำจิ้มจักหน่อยที่แน่ๆเพิ่นก็
อืม
บ่อยู่
บ่อยู่
อ่า ไปตัดปาล์ม
อืม
เนาะแต่ว่าก็สิจั่งใดก็สิไปนำหาแนวทางฝาก
เออแล้วก็ได้แน่นอน
อืม ได้แน่นอน
นะ เอออย่าลืมกดไลค์กดแชร์นะครับเป็นกำลังแรงใจเห็นว่าพี่น้องมาจากร้อยกว่าโลว่ามันว่าสิบข้อได้พี่น้องบ่ได้ข้อง่ายๆดิ
ครับผม อืม แอดมินก็
อันคันเมืองคันเห็นแล้วก็จะอย่าเมืองซื่อๆมันแตกอีหลี
อืม อ่ะมันเข้าจริงๆ
อ่า เอามาลงช่องนี้ให้ว่า อ่าเข้ามาตลอดเนาะมาให้เนาะก็เข้ามีเข้ามีหลุด
อ่า ถ้าถ้าจำบ่ผิดมันนับบ่ได้พี่น้องเนาะ
อันนับว่าแอดมินเจ็บกับนับว่า
เพราะว่า
ว่าถือแล้ว
สิบงวดก็สิหลุดอยู่วางสามงวดนี่แหละไป
เพราะว่า ส่วนมากจะแตกตรง
นี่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 
นี่น้องเจ็ดสองสวัสดีหน่อยอ่าเจ็ดสอง
อันนี้เร็ว มานั่งตรงนี้เร็ว เดี๋ยวนี่ลูกสาวหลาเพิ่น
อ่า อ่าสวัสดีนี่นี่กล้องอยู่ทางโน้นลูกนี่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 เพิ่นมักออกกล้องผู้นี่สวัสดีจ้าก่อนไหนกล้อง
อ่า
<laughs> โอ้จะซี่สักตัวจะเขียนให้แนวทางเหรอยังไม่มาเลยพ่อ
อืม อืม
ตัวตัวไหนจะออกหรือจะออกกับน้องเจ็ดสองห้อง
เฮ้
<laughs> หรือจะน้องเจ็ดสองเขียนจังหน่อย
<laughs> เฮ้
<laughs> เขียนได้หรือยังเขียนเป็นหรือยังอืมในนี้จะมีไหมในนี้น่ะในนี้จะมีออกอีกไหมวันจันทร์เนี่ย
เออ
เลขสองเลขสามเลขสี่
โอ้ เพลงไหนพี่น้องเพลงไหนนี่อันนี้น้องเจ็ดสองเนี่ยเนี่ย
<laughs> เออ
เก้าเจ็ดสิบ
เออ
<laughs> ล่มสีไปแล้ว
อันนี้ลูกสาวเพิ่น
บรรยากาศพี่น้อง
อืม เนาะ
เออ
ก็จังไหนก็ต้องรออีกครั้งหนึ่งนะพี่น้องเด้อเนาะสำหรับแนวทางลาวพัฒนา
ค่ะ เออ
มื้อนี้ก็จะมาเอาครบเลยคันแม่นพ่อเพิ่นนี่
อ่ากับทั้งแนวทางเราพัฒนาแล้วก็รัฐบาลไทย
อ่ารัฐบาลไทยต่องวดเลย
นะคะ เตรียมต่องวดเลยเตรียมต่องวดผู้ใดจะไปใส่เพิ่นสิเพิ่นสิย่ำตัวใด
อืม ครับผม
นะสำหรับแนวทาง
อื
ขาดปัด
ม อืม
แต่ว่าอย่าเมืองซื้อๆเลยพี่น้องย้ำอีกอย่าดูเฉยๆเพราะว่ามันแตกอีหลี
เอาสิ ครับผมเนาะ ถือว่าแม่นยำเติบ
ถือว่าแม่นเลขทูปเพิ่นนี่ก็อัศจรรย์แตกดี
อืม
ดีจุดจุดขอแนวทางลาวพัฒนาแตก
เออสามตัวเลย
แตกตั้งสามตัวมาขอรัฐบาลไทยมึงนั่นถือออกมาเนาะตรงกันกับทะเบียนรถเท่าเนาะ
อ่า อืม
มึงดูพี่น้อง
ไปสู่มันก็ออกเต็มๆเลย
ออกเต็มๆอ่า
เด้อพี่น้องเด้อ เอาจังไดก็ต้องรออีกครั้งหนึ่งเดี๋ยวสิไปล่าหาจักอยู่ป่าใดพูดแล้วบาด
ค่ะ แล้วไปหา ไปขอปลาจักหน่อยพี่น้อง
เออ <laughs> เออ
ไปขอปลาจักหน่อยรั่วอีกนะพี่น้องเด้อ
รออีกสักก่อนนะพี่น้องเด้อ
เอา ขอบพระคุณทุกๆกำลังใจทุกๆการติดตามทุกๆการเดินทางกับทางช่องนะผู้ที่ติดตามทีมงานมหาเฮง
อืม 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 อ่า
ที่กดไลค์กดแชร์ที่ส่งดาวที่ทุกอย่างอ่าเนาะมหาเฮงเนาะมันเป็นการ
อืม ครับผม
อ่าสนับสนุนช่วยการเดินช่วยการเดินทาง
อืม
ของทางช่องของทางทีมงานผู้เพิ่นไปเอาแนวทางมากอะถือว่าแม่นยำอีหลีเนาะมหาเฮงเนาะ
ครับผม เออเอาสิ
เอาจังสันละพี่น้อง
เอาซั่นล่ะพี่น้องเนาะก็จังรอว่าสิไปพ้อเพิ่นอยู่ป่าใด
ค่ะ พุ่นมิแต่แดดพี่น้องพุ่นอ่ะ
สิไปอยู่หมกอยู่ป่าใด
เออ
ฮึฮึสิไปขายของก็เลยมาหาก็เลยซื้อของมา
อ่า
ฝาก
เด็กหน่อยก่อน
เด็กน้อยก่อน
อืม
เนาะก็สิบ่รู้ว่าสิไปพ้อกันอยู่ป่าใด
เออ
อ้าวพี่น้องโลกฟ้ากว้างไกลซะเหลือเกิน มาเมื่อนี้เนาะเอาก็เลยจังจังรอพี่น้องด้วยสินำหาให้พ่อพุ่นละเนาะจะนำหาให้เจอ
อืม
เนาะบ่รู้ว่าเพิ่นสิไปมันยากพี่น้องนี่แหละพี่แหละ
อืม
เวลาของคนเฮามันบ่คือกัน
อืม
เนาะยากการยากงานผู้ใดก็ได้แอดมินเดินทางมากะสิมาตามแนวทางให้
มาท่ามกลางแสงแดด
อ่าหางมื้อก็ฝนตกทางก็ยากยาก
อืม
อ้ามื้อแดดออกสิล่ะพี่น้องง่ายง่องคือกันเอา อ่ารอติดตามเนาะสำหรับใครที่รออ่ารัฐบาลไทยหรือว่าลาว
โอ้เพิ่นอ่านเพิ่นสร้างกับลูกสาวเพิ่นไว้ว่าจังไดก็มาหาเฮง
หืม หืม
เมื่อกี้ที่มาเฮงถามเพิ่นบอกว่าเดี๋ยวจะไปหาเหรอ
อืม ครับ
เฮ้ยสิไปนำหา
เพิ่นสิไปนำหาหรือว่าเพิ่นไปตัดปาล์ม
เออ
ไปตัดปาล์มไอ้เพิ่นก็สิไปนำหาอยู่สวนปาล์มสิถามทางไป
เออ
ไปนำหาตัวมาฮอดพอแห้งแล้วเนาะจักสิไปอยู่ไสแล้ว
เออเอา เออลี่อยู่ไสบุนี่
อ่าว่ามันสิถ่ายอยู่นี่คือเก่า
แปดสองแปด <laughs> เอาเพิ่นสั่งไว้เด้เพิ่นว่ามามื้อใดก็ได้ตามสบายเนาะตามสบายแต่บ่มีคนอยู่พี่น้อง
เพิ่น เพิ่นว่า ซุเที่ยแอดมินสิมาเช้ากว่านี้อยู่
เออ
เนาะแสดงว่าเพิ่นถ่าบ่ไหว
เอา เฮ้ยเจ้าดำนี่ไงเจ้าดำอยู่นี่อันนี้ก็แฝดนะนี่
อืม อืมแมวก็แฝดคนก็แฝดอืม
แมวกับแฝดคนกับแฝดให้ว่าทั้งกินทั้งนมอันทั้งคนทั้งแมว
ทั้งคนทั้งแมว
เพิ่นมีแมวสองตัวแฝด
คนดูดนอนหลับแมวดูดต่อ พี่น้องเอ้ย
<laughs>
เอาสำหรับพี่น้องเด้อรอติดตามรับชมรับฟังนำกัน
ค่ะ รอติดตามไปด้วยกันนะคะ
อืมขอให้มีสุขมีหมัน
ค่ะ
รอแนวทางตัวเลขสำหรับคลิปนี้บ่มีตัวเลข
เออ
เนาะ อย่าว่ากัน
อืม
เอาขนมนมเนยที่
ก็ว่ามันได้มาแล้วก็เลยเอามา
ทีเอฟซี มา
เออ
ให้น้องเพิ่น
บุญแล้ว เพราะว่าเพิ่นฝากมาเด้เด้อ่าก็เลยมาให้สักวัน
เนาะ ครับผม
ไม่เป็นหยังน้ำน้ำน้ำใจเนาะ
ครับผม
อ่าอยู่ไม่อยู่ก็เป็นอีกเรื่องนึง
เอารอติดตามกันครับผมสวัสดีครับ